ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ โรงพยาบาลที่ทุกอย่างมันง่ายไปหมด ไม่มีคิวให้หงุดหงิด ไม่มีความสับสนให้วุ่นวาย วันนี้เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวที่ว่ากันว่าออกแบบประสบการณ์แบบนั้นขึ้นมาได้จริง ๆ ครับ ว่าเบื้องหลังของการสร้างเส้นทางผู้ป่วยที่สมบูรณ์แบบเนี่ยเขาทำกันยังไง เคยตั้งคำถามกันไหมครับว่าถ้าการไปโรงพยาบาลมันให้ความรู้สึกที่ง่าย มันจะเป็นยังไง ง่ายแบบที่ไม่มีความเครียด ไม่มีความกังวล หรือไม่ต้องรอคอยอะไรนานๆ คำถามง่ายๆแค่นี้แหละครับ ที่กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติประสบการณ์ในโรงพยาบาลทั้งหมดเลย ภาพที่เราคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับ กองเอกสารที่ชวนสับสน การรอคอยแบบไม่มีจุดหมาย แล้วก็ความเครียดที่ค่อยๆสะสม แต่ถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นล่ะครับ ลองนึกภาพการเช็คอินด้วยแท็บเล็ตแค่ สาม นาที นัดพบแพทย์ที่ตรงเวลาเป๊ะๆ แล้วก็มีผู้ช่วยส่วนตัวคอยนำทางเราทุกขั้นตอน นี่ไม่ใช่เรื่องในหนังไซไฟนะครับ แต่มันคืออนาคตของการดูแลสุขภาพที่กำลังเกิดขึ้นจริง แล้วเราจะเปลี่ยนจากโลกเก่าที่วุ่นวาย มาสู่โลกใหม่ที่สะดวกสบายได้ยังไง คำตอบอาจจะน่าแปลกใจนิดหน่อยนะครับ เพราะทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้น ก่อนที่เราจะก้าวเท้าเข้าไปในโรงพยาบาลด้วยซ้ำ ประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมเนี่ยมันต้องวางรากฐานเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย ลืมเรื่องการโทรศัพท์ไปได้เลยครับ ที่ต้องรอสายนานๆ ตอนนี้เราสามารถลงทะเบียนออนไลน์ง่าย ๆ ได้ในไม่กี่นาที จองคิวเองได้ตามเวลาที่สะดวก ที่สำคัญคือมีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ ส่งตรงถึงมือถือเราเลย หมดปัญหาเรื่องลืมนัด หรือว่าเตรียมตัวไปไม่พร้อมไปได้เลยครับ และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยไม่ใช่แค่คำโฆษณาสวยๆนะครับ แต่มันคือคำสัญญาที่วัดผลได้จริง ลองดูตัวเลขพวกนี้สิครับ รอสาย call center ไม่ถึง ห้า นาที หรือได้รับแผนการรักษาทางอีเมลภายใน สี่ ชั่วโมง นี่คือมาตรฐานใหม่ของความรวดเร็วในการบริการ ที่สร้างความอุ่นใจให้เราตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเดินทางเลย เอาละครับ แล้วพอมาถึงโรงพยาบาลจริง ๆ ประสบการณ์ทุกอย่างจะถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ มันคือการผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างเทคโนโลยีสุดล้ำ กับการดูแลที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดจริง ๆ แค่ก้าวแรกที่มาถึงก็จะรู้สึกเหมือนมาเช็คอินโรงแรมหรูเลยครับ มีบริการรับรถไปจอดให้ มีรถกอล์ฟรับส่ง มีผู้ช่วยส่วนตัวที่เราเรียกว่า Concierge คอยนำทางและอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง แม้แต่การลงทะเบียนสำหรับคนไข้เก่าก็ทำผ่านแท็บเล็ต ใช้เวลาไม่ถึง สาม นาที ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อลดความกังวลให้เหลือน้อยที่สุด หัวใจสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างมันไร้รอยต่อขนาดนี้ก็คือสายรัดข้อมืออัจฉริยะนี่แหละครับ มันใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ็น เอฟ ซี ซึ่งก็คือเทคโนโลยีเดียวกับที่เราใช้บัตรเครดิตแตะจ่ายเงินนั่นแหละครับ แล้วก็มีเทคโนโลยี บี แอล อี หรือ Bluetooth พลังงานต่ำเพื่อใช้ติดตามตำแหน่งได้แบบเรียลไทม์ เพราะฉะนั้นสายรัดข้อมือเส้นเดียวเนี่ยเป็นทั้งบัตรประชาชน กุญแจ แล้วก็กระเป๋าเงินทำให้ทุกอย่างง่ายแค่แตะครั้งเดียวจริง ๆ สิ่งที่ทุกคนน่าจะเบื่อที่สุดเวลาไปโรงพยาบาลก็คือการรอคอยใช่ไหมครับ ระบบนี้ตั้งใจมาจัดการปัญหานี้โดยเฉพาะเลย ลองนึกภาพตามนะครับ คัดกรองเบื้องต้นเสร็จภายใน ห้า นาที รอเจอคุณหมอตามนัดไม่เกิน สิบ นาที และที่พีคที่สุดคือ รอผล ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ แค่ชั่วโมงเดียว โอ้โห นี่มันเปลี่ยนเกมเลยนะครับ ถ้าจะให้สรุปง่ายๆ ก็คือ ตั้งแต่การวินิจฉัยไปจนถึงตอนที่เราพร้อมกลับบ้าน ทุกขั้นตอนถูกออกแบบมาให้มันราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แม้กระทั่งเรื่องการจ่ายเงิน หรือการทำนัดครั้งต่อไป ก็สามารถจัดการได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือเราเลยครับ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดเนี่ย มันไม่ได้จบลงแค่ตอนที่เราเดินออกจากประตูโรงพยาบาล การดูแลที่ต่อเนื่องนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญ พอเรากลับมาพักฟื้นที่บ้าน แอปพลิเคชันตัวเดิมเนี่ยแหละครับ จะกลายเป็นผู้ช่วยส่วนตัวคนใหม่ของเรา มันช่วยเราไม่ใช่แค่ผู้ป่วยที่รอรับการรักษา แต่เป็นเหมือน partner ในการดูแลสุขภาพตัวเอง สามารถบันทึกอาการ มีระบบแจ้งเตือนเรื่องยา แล้วก็เข้าถึงแผนการดูแลที่ออกแบบมาเพื่อเราโดยเฉพาะได้เลย ทุกอย่างอยู่แค่ปลายนิ้ว ไทม์ไลน์นี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่า การดูแลมันต่อเนื่องยังไง วันแรกเลยนะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีพยาบาลโทรมาติดตามอาการแล้ว พอเข้าสัปดาห์ที่สองนี่แหละครับ ที่น่าสนใจมาก ข้อมูลสุขภาพจากอุปกรณ์ที่เราใส่ติดตัวอย่างเช่น Smart Watch หรือที่เรียกว่าอุปกรณ์ ไอ โอ ที เนี่ย มันจะถูกส่งตรงไปที่โรงพยาบาลโดยอัตโนมัติเลย นี่คือการดูแลเชิงรุกของจริง ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันดีจริง แน่นอนครับว่าคำสัญญาทั้งหมดนี้ต้องพิสูจน์ได้ด้วยข้อมูล เรามาดูตัวเลขเบื้องหลังที่ทำให้ระบบนี้ไม่ใช่แค่ความฝันกันดีกว่า ตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะดูเหมือนตัวเลขธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันมีความหมายลึกซึ้งมาก มันคือเป้าหมายที่ว่าผู้ป่วยเกือบทุกคนจะต้องเข้าใจแผนการรักษาของตัวเองอย่างถ่องแท้ก่อนกลับบ้าน นี่เป็นการย้ำเลยนะครับว่าคุณภาพของการสื่อสารน่ะสำคัญไม่แพ้ความเร็วหรือความสะดวกสบายเลย ตัวเลขในชาร์ตพวกนี้บอกอะไรเราได้เยอะเลยครับ เป้าหมายไม่ได้มีแค่ความพึงพอใจของผู้ป่วยที่สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่คือการทำให้ผู้ป่วยมีส่วนร่วมกับการฟื้นฟูของตัวเองอย่างจริงจัง ด้วยเป้าหมายการมีส่วนร่วมในการดูแลตัวเองที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ระบบนี้มุ่งเน้นที่ผลลัพธ์ด้านสุขภาพที่จับต้องได้จริง ๆ และคำพูดนี้ก็เหมือนเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นทั้งหมดได้ชัดเจนที่สุดครับ เป้าหมายคือผู้ป่วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องได้รับการโทรติดตามอาการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังออกจากโรงพยาบาล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ ไม่มีข้อยกเว้น พอเราเอาองค์ประกอบทั้งหมดมาต่อกันเป็นภาพใหญ่ เราไม่ได้กำลังมองแค่โรงพยาบาลที่บริการดีขึ้นนะครับ แต่เราอาจจะกำลังเห็นภาพของมาตรฐานใหม่ ในการดูแลสุขภาพเลยก็ว่าได้ เพราะสุดท้ายแล้วอนาคตของการดูแลสุขภาพ อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ล้ำสมัยที่สุดเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการออกแบบประสบการณ์ที่คิดมาอย่างรอบคอบ เพื่อผสานประสิทธิภาพของเทคโนโลยี หรือที่เรียกว่าไฮเทคเข้ากับความอบอุ่น และความใส่ใจของมนุษย์ หรือ High Touch นั่นเอง และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากครับว่า การดูแลที่มันราบรื่นที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล และที่สำคัญคือยังเปี่ยมไปด้วยความใส่ใจในระดับนี้ มันไม่ควรจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ ที่เราทุกคนควรจะได้รับหรอหรือครับ